สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เปิดตัวแบทแมนคลองถมลั่นอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ช่วยเหลือสร้างความอุ่นใจให้ประชาชนนะครับ เมื่อเวลา 19.00 น. วันที่ 12 ธันวาคม 2558 นายกัปนาท จันทร์แก้วอายุ 29 ปี หรือพีทแบทแมนฮีโร่คลองถม เปิดเผยว่าตนมีอาชีพขายของเล่น เช่นหุ่นและโมเดลซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆทางอินเทอร์เน็ตและตลาดคลองถม โดยบางวันในช่วงเวลาค่ำคืนตนจะแต่งชุดแบทแมน ขี่จักรยานยนต์หรือ นั่งรถแบทแมนวิ่งไปตามถนนราชดำเนิน หรือถนนสายต่างๆในกรุงเทพอาทิตย์ละครั้ง สำหรับกลุ่มพวกตนจะมีประมาณ 6-7 คนจะแต่งชุดซูเปอร์ฮีโร่เช่นแบทแมน สไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมน พีเดเตอร์ และกัปตันอเมริกาไปช่วยเหลืองานต่างๆเช่นงานกุศลที่บ้านเด็กราชวิถีอยู่บ่อยครั้งหรือรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรม ย่านฝั่งธน การที่ตนแต่งชุดแบทแมนเพราะชื่นชอบส่วนตัวแบทแมนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ การที่แต่งชุดแบทแมนนั่งรถและขี่จักรยานตามท้องถนน ก็อยากสร้างความอุ่นใจให้ประชาชนเชื่อมั่นว่ากทมนั้นมีซูเปอร์ฮีโร่ ซึ่งบางคนก็ตำหนิแต่คนส่วนใหญ่ต่างชื่นชอบในการแต่งชุดแบทแมนนะครับ ล่าสุดในสังคมออนไลน์นะมีการแชร์กระหึ่มว่าตนแต่งชุดแบทแมนถูกเจ้าที่ตำรวจจับ ตนปฏิเสธว่าไม่ได้โดนจับแต่อย่างใดคือเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ที่ผ่านมาขณะที่ตนขี่จักรยานยนต์เพื่อไปร่วมงานปั่นเพื่อพ่อ ที่พระลานพระราชวังดุสิต เพื่อร่วมแจกน้ำดื่มระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านโรงพยาบาลศิริราชพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำจุดเส้นทางจึงเรียกให้หยุดรถเพื่อพูดคุยเพียงเท่านั้นและเจ้าที่ยังขอตนถ่ายรูปคู่ส่งรอยยิ้มเป็นที่ระลึกอีกด้วย สำหรับการแต่งชุดแบบนี้ขี่จักรยานยนต์หรือนั่งรถไปตามถนน ก็มีบางที่ถูกเจ้าที่จราจรเรียกเราต้องเข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจรถเราไม่ได้ถูกต้องมีการดัดแปลงสภาพมันผิดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เคยแต่งชุดแบทแมนขี่จักรยานยนต์ผ่านไป ประสบเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกัน เมื่อเห็นตนแต่งชุดแบทแมนกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันต่างวิ่งหนีแต่กระเจิงเลย แบทแมนฮีโร่คลองถมกล่าวอีกว่าการที่ตนแต่งชุดแบทแมนนั้นแบบนี้ก็มีทั้งเรื่องดีที่ช่วยเหลือสังคมและเรื่องเศร้าโดยก่อนหน้านี้ตนมีเพื่อนสาวที่คบกันมากว่า10 ปีก็ต้องเลิกลากันไปเพราะการที่ตนชื่นชอบและแต่งชุดแบทแมนซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองแต่ทุกวันนี้ตนรู้สึกว่าเราแต่งชุดแบบนี้ไปไหนทุกคนมีแต่รอยยิ้มครับ